สวัสดีครับไร่ซาไกแล็บครับ มื้อนี้มาเบิงนะครับทรัพย์ในดิน มาเบิงกัน นี่แหละเพิ่นว่าเงินอยู่ในดิน แน่นแบบนี้นี่ บ่ธรรมดาเด้เนี่ย ขวดนะครับ เป็นไงครับ แซ่น้ำยาเร่งหากนะครับ เจอมิเนตนะครับ